สมมติเอาภาพมาให้500ภาพเนี่ยนะฮะ
อ่าฮะ
ถ้าไปให้คนคนหนึ่งเขาอาจจะไม่มีอะไรนะไม่เห็นกรีดขาเลยไม่มีอะไรไม่เกี่ยวแต่ถ้าให้อาจารย์ตินให้อาจารย์
อ่า อาจารย์โต้ง
โต้งดูพฤติกรรม อาจจะบอกได้ เพราะฉะนั้นแต่ละคนมันไม่กันไม่อย่างเข็มฉีดยาเนี่ย
อ่า
บางคนก็บอกว่าไม่ได้เป็นอาวุธแต่เข็มฉีดยามันทำให้ตายได้ถ้าเราฉีดอากาศเข้าไปหรือถ้าเราแทงตรงเยื่อหัวใจอันนี้ก็ต่างกันแล้วฮะเพราะฉะนั้นผมคิดว่ามันอยู่ที่ว่า
ใจ
มันอยู่ในมือใครมากกว่า ผมคิดว่าถ้าได้อย่างอาจารย์โต้งอาจารย์ตรินมาช่วยนะ มันจะทำให้ได้อะไรมากขึ้นอีกครับ ในหมายถึงโอเคถ้าเกิดมันชัดๆเลยนะว่า GPS อยู่ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้โอเคเป๊ะเป๊ะเป๊ะไอ้นั่นโอเคใช่ไหมถ้าเกิด Google Map หรืออะไรต่างๆ
มายืนยันตรงนั้น
location บอกแต่ถ้าเกิดสมมุติว่ากรณีมันไม่เจออะไรเนี่ย ผมคิดว่า ถ้าได้อย่างผู้เชี่ยวชาญอย่างอาจารย์นะเพราะผมค่อนข้าง impress อาจารย์โต้งอาจารย์ตินมากตรงไหนไหมผมมีเอกสารอะไรหมดทุกอย่างผมรู้ไปแต่อย่างอาจารย์โต้งอาจารย์ตินเนี่ยไม่รู้อะไรเลยวิเคราะห์
จากข้อมูลจากข่าวสารจากอะไร
จากหน้าตาจากเนื้อแต่มันตรงกับข้อมูลนะ
จากพฤติกรรม
อย่างเช่นอย่างเงี้ยผมรู้เรื่องประวัติผมรู้
โอเค
diagnosis ผมรู้เรื่องยาผมรู้เรื่องอะไรทุกอย่างแต่อาจารย์สามารถวิเคราะห์คนได้เฮ้ยมันเหมือนกับ
อ่าฮะ อ่าฮะนักอาชญาวิทยา ก็เรียนมาเรื่องว่าเขาก็
แต่ขณะเดียวกันหมอเนี่ยหมอต้องเจาะเลือดต้องตรวจระดับสารเสพติดต้อง ทำคอมพิวเตอร์ถึงจะรู้ต้องตรวจเลือดแต่ของอาจารย์บางทีไม่ต้องผมเลยคิดว่าถ้าได้อาจารย์ทั้งสองท่านเนี่ยมาช่วย
ครับ
อีกในอีกหนึ่งนะมันจะอาจจะทำให้ ได้อะไรเพิ่มขึ้นเยอะครับ
นี่ ยังไม่ได้จบแค่นี้มันคงต้องดูไประยะยาวข้างหน้าว่าตกลงจะเป็นยังไงแต่วันนี้เรียนเชิญมาพูดคุยก็
มือถือแค่1 ใน
ให้เห็นภาพรวม
10อะครับของ
โอเค ได้
อะไรนะ Digital Forensics เรายังมี
อย่างอื่นอีก
อื่นอีกครับแต่บอกว่าคนบนเรือบอกไม่เป็นไรครับเดี๋ยวยังมีอื่นอีกครับวันที่24
ครับ
กุมภามันก็จะมีอีก เจ้าภาพกฐินอีก
มีเจ้าภาพอีก
ไม่เกี่ยวกับไอ้นี่ครับ
เอ้าเหรอฮะ
แล้วก็วันที่21 เมษาก็จะมีอีกโอ้ยมันจะมีอีเวนต์อะไรตลอดครับ
เอ้าเหรอฮะ
ครับ
งั้นเราต้องติดตามอย่างใกล้ชิด